สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวางกรค่ะ หมอจบจากคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ปัจจุบันนะคะหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ สาขาเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ และเป็นแพทย์วิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ หรือว่า Anti-Aging and Regenerative Medicine หลายคนนะคะ ตอนนี้ได้ยินคำว่าคอลลาเจน เชื่อว่าทุกคนรู้จักคำว่าคอลลาเจนกันเป็นอย่างดี แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ รู้จักดีจริงหรือเปล่านะคะ คอลลาเจนคืออะไรนะคะ แล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรบ้าง วันนี้หมอดาวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ในส่วนของคอลลาเจนนะคะ จริงๆต้องบอกว่าคอลลาเจนก็คือเป็นสารอาหารกลุ่มโปรตีนอย่างหนึ่งนะคะ และนอกจากนี้ค่ะคอลลาเจนเนี่ยเป็นองค์ประกอบของร่างกายด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมนะคะ ผิวเล็บนะคะ รวมไปถึงภายในร่างกายที่เรามองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นกระดูกข้อต่อต่างๆนะคะเอ็นนะคะ ก็มีคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบด้วยคราวนี้กลับมาที่ว่าทำไมคอลลาเจนถึงฮอตฮิตติดดาว หลายคนเนี่ยสรรหาคอลลาเจนมารับประทาน เรื่องราวคืออย่างนี้ค่ะ คอลลาเจนเนี่ยเขามีอยู่ในร่างกายก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาจะลดน้อยถอยลงไปในแต่ละปีค่ะ คือปีปีหนึ่งเนี่ยนะคะ 1.5% ค่ะที่ถอยลงไป คราวนี้หมอดาวยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผิวหนังของเรา ผิวหนังของเราเนี่ยประกอบด้วยนะคะคอลลาเจนถึง 80% ค่ะ นั่นหมายถึงว่าพอเราอายุมากขึ้น ปีหนึ่งปีหนึ่งที่ผ่านพ้นไปนั้นคอลลาเจนก็ลดน้อยไป นั่นไงคะ ผิวก็เลยแก่ดูเหี่ยวดูอุ๊ยย่นไม่สวย ก็เลยทำให้คุณผู้หญิงรวมถึงคุณหนุ่มๆผู้ชายด้วยนะคะ ที่เราอยากจะสดใสดูดีไปตลอดเนี่ยก็จะต้องเอาละทำยังไงที่จะทดแทนคอลลาเจนที่ขาดหายไปได้ การทดแทนคอลลาเจนที่ขาดหายไปเนี่ยมีหลายวิธีนะคะ อาหารหลายกลุ่มค่ะก็มีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบ แต่ว่าถ้าคุณรับประทานอาหารกลุ่มนั้นเช่นโปรตีนจากปลาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณรับประทานปลาไม่เพียงพอ ก็ทำให้คุณขาดคอลลาเจนได้ จึงได้เกิดนวัตกรรมในการสกัดคอลลาเจนมาเพื่อช่วยเรานะคะ ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลุ่มคอลลาเจนนั้นนะคะ ก็มีส่วนช่วยที่จะทำให้เติมเต็มคอลลาเจนที่ขาดหายไปได้ แต่ช้าก่อนค่ะคอลลาเจนที่จะเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยไม่ใช่คอลลาเจนมั่วซั่วนะคะ เราจะต้องพิจารณาให้ดีค่ะว่าถ้าเราอยากจะรับประทานผลิตภัณฑ์คอลลาเจนเนี่ยมีหลักการในการเลือกอย่างไรบ้าง เอาล่ะ ทีละข้อนะคะ ข้อแรกค่ะควรจะเป็น hydrolyzed collagen หมายความว่ายังไง คืออย่างนี้นะคะ เวลาที่เรารับประทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยนะคะ ร่างกายเนี่ยก็ต้องดูดซึมถูกไหมคะ เมื่อดูดซึมแล้วเนี่ยถึงจะนำคอลลาเจนนั้นไปช่วยร่างกาย ไปเสริมเติมคอลลาเจนที่พร่องหายไปได้ แต่นะ ถ้าสมมติคอลลาเจนที่เราเลือกรับประทานเนี่ยมันดูดซึมได้ยาก ดังนั้นรับประทานเข้าไปร่างกายใช้ไม่ได้เสียเปล่านะคะ hydrolyzed คอลลาเจนก็คือเป็นรูปแบบนะคะคอลลาเจนที่เขาทำให้โมเลกุลหรือว่าขนาดเนี่ยเล็กลงเหมาะสมดูดซึมได้ง่ายขึ้น เมื่อดูดซึมได้ง่ายขึ้น ก็มีส่วนทำให้เอาคอลลาเจนนั้นไปซ่อมแซมร่างกายได้ดี ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะคอลลาเจนเพปไทด์ที่ว่าที่เป็น hydrolyzed คอลลาเจนเนี่ยนะคะ เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยควรจะมีลักษณะจำเพาะค่ะ หมายความว่าอย่างไรนะคะ บางนวัตกรรมนะคะเขาจะคัดสรรค่ะทำให้คอลลาเจนเช่นว่าอันนี้เป็นคอลลาเจนสำหรับผิวหนังนะ ดังนั้นถ้าเราอยากทำให้ผิวหนังเราสวย เรามีคอลลาเจนที่ดี ก็จะเป็นคอลลาเจนที่คัดสรรมาสำหรับผิวหนังนะคะ เป็นเหมือน target เลยนะคะ ไปถึงเป้าหมาย และที่สำคัญที่สุดค่ะ ในเรื่องของกระบวนการผลิตนั่นไงคะ ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนเนี่ยเราจะต้องดูด้วยนะคะว่าผลิตภัณฑ์นั้นได้มาตรฐานไหมมีเลขที่จดแจ้งอย.ไหมนะคะ ตัวสินค้านะคะ รูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความสมบูรณ์ไหมนะคะ สามารถที่จะแจ้งนะคะ ถ้าเกิด ผลิตภัณฑ์เนี่ยบุบนะ มีซองฉีกขาดเสียหายเนี่ยจะเคลมจะไปคุยกับใครได้ตรงนี้อย่าลืมนะคะ สุดท้ายนะคะที่หมอดาวอยากจะบอกพวกเราด้วยนะคะ ถ้าอยากดูแลผิวให้สวยงาม ด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนนั้น อย่าลืมค่ะว่าจะต้องมีองค์ประกอบอื่นๆ เสริมร่วมด้วยนะคะ บางผลิตภัณฑ์คอลลาเจนเขาก็น่ารักนะคะเขาก็มีการใส่สารเช่นลูทีนนะคะ ไฟโตเซรามายนะคะ ที่ทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นแหมดูแล้วน่ารักเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะการเลือกรับประทานคอลลาเจนให้ถูกต้องให้เหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะให้ผิวสวยงามนะคะ ก็ต้องดูดีๆ อย่างที่หมอดาวบอก วันนี้หมอดาวไปก่อนนะคะ ลองไปฟังแล้วเลือกตามที่หมอดาวแนะนำนะคะ